สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 24 มีนาคม 2564 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาทดลองเลี้ยง หอยขมทรายนะครับ ซึ่งเป็นหอย ตามแม่น้ำโขงนะครับ น้ำไหลนะครับ ก็ลองเอามาทดลองเลี้ยง ในบ่อซีเมนต์ดูนะครับ ว่าหอยเราจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ก็มาดูกันนะครับ หลังจาก ทดลองเลี้ยงแล้วนะครับ ซื้อมาประมาณ 10 กิโลนะครับ ปล่อยลงในบ่อ ซีเมนต์นะครับ ใส่ออกซิเจน แล้วก็ จำลองด้วยทรายตามที่ เพื่อนๆสมาชิก บอกมานะครับ ก็ผลปรากฏว่า 10 กิโล ตายเกือบหมดนะครับ ผ่านมา ประมาณ 2 สัปดาห์ครับ หอยก็ <laughs> ตายนะครับ กำลัง ดูสาเหตุอยู่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ว่าหลังจาก เอามาทดลองเลี้ยงแล้วนะครับ หอยขมทรายนะครับ ก็เป็นหอย แม่น้ำโขงนะครับ ก็ เหมือนหอยขมบ้านเรานะครับ แต่ว่าเปลือกขาวแล้วก็หัวขาวนะครับ เนื้อนุ่มกรอบอร่อยนะครับ แต่ว่า ทดลองเลี้ยงแล้วคง ไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องหาวิธีใหม่นะครับ นี่เราเอาใส่ทรายแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเลี้ยงยากกว่าหอยเชอรี่นะครับ ไม่ต้องมาเลี้ยงให้เสียเวลานะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่อยาก ลองเลี้ยงหอยขมทรายดูก็ ตัดไปเลยดีกว่านะครับ มาเลี้ยงเชอรี่ดีกว่า ง่ายกว่านะครับ 4 เดือนได้ขายนะครับ หอยเชอรี่นะครับ อันนี้หอยขมทรายนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ภานุ ทดลองเลี้ยงแล้วนะครับ ถือว่า ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ถ่ายทำให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ เราก็เลี้ยงหอย ทุกชนิดนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ หอยโข่งหอยนานะครับ หอยปังนะครับ หอยเชอรี่ สุดท้ายก็ หอยเชอรี่ดีกว่านะครับ เลี้ยงง่าย นะครับ อันนี้เป็นหอย ขมทรายนะครับ หอยขมทราย เป็นหอยน้ำไหลนะครับ มีตามแหล่งน้ำโขงนะครับ ลองดูนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ รอดอยู่นะครับ รอดถือว่า เปอร์เซ็นต์การรอด ประมาณ 10% แค่นั้นนะครับ ส่วนมากก็จะตายนะครับ มากก็จะตาย นี่รอดนะครับ แต่ก็ไม่โตนะครับไม่โต ไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับ ก็มีออกลูกบ้างนะครับออก พาชม เป็นบ่อ ทดลองเลี้ยงนะครับ ทดลองเลี้ยงหอยขมนะครับหอยขมทรายนะครับ ซึ่งเป็นหอย แม่น้ำโขงนะครับ นี่เอามาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ ให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับเผื่อบางคนสนใจอยากเลี้ยงนะฮะหัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ตายนะครับไม่ตายแต่ก็ ไม่ค่อยโตนะครับ สรุปแล้วไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านในการเลี้ยงหอยขมทรายนะครับในบ่อซีเมนต์นะครับ นี่ก็ ผลผลิต ถือว่าถ้าเทียบอัตราการรอด ประมาณ 10-20% นะครับ ไม่รู้จะโตหรือเปล่านะครับแต่ก็ ทดลองดูนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับไม่ตายแต่ก็ จะลองดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ ตายเราก็จะเก็บออกก่อนนะครับ รอติดตามชมดู อีกทีนะครับว่า หอยขมทรายเราจะเลี้ยงได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เหมือนหอยเชอรี่ไหมนะครับ อันนี้เป็นบ่อหอยเชอรี่นะครับ เราก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับหอยเชอรี่นะครับต่างกับหอยขมทรายมากนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ ทดลองเลี้ยง นะครับในบ่อซีเมนต์ทั้งหมดนะครับ ก็อาหารก็เป็นแหนแดงเป็นหลักนะครับแหนแดงเป็นหลัก วันนี้ก็ มาถ่ายทำ หอยขมทรายให้ดูนะครับ เผื่อบางทีท่าน เพื่อนๆสมาชิกอยากเอาไปลองเลี้ยงดูนะครับก็ คือตัดไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยงนะครับเสียเวลานะครับเชื่อภานุนะครับภานุทำมาแล้วนะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ดีกว่านะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหรือว่าท่านใดสนใจ อยาก ดูเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับภานุก็จะไปหา มาเลี้ยงแล้วก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับวันนี้เกษตรภานุก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ